าวชนอายุไม่เกิน 15 ปี คนแรกของเรา ได้แก่ ใครดี ใครดี คนแรกครับ น้อง กระเพราครับ มาแล้วครับ คนแรกของเรานะครับ น้องกระเพราโอ้โห น้องลูกกรุงของเรานี่เองมาครับ ท่านต่อไปครับ ใครดี น้อง มาวินครับ โอ้ผู้ใหญ่มาวินผู้ใหญ่มาวิน เอาละครับ คนที่สามครับใครดีใครดี ได้แก่น้อง พอสครับ นี่ พี่เสกใส่สูทนี่เองคนนี้ มาครับ มาครับคนต่อไปคนที่สี่ครับคนที่สี่จะเป็นใคร กองเชียร์ว่าไงกองเชียร์ คนที่สี่ได้แก่น้อง แก้มใสครับ เนี่ย ต่อไปครับคนที่ห้าครับคนที่ห้า ได้แก่น้อง ใครดีใครดี กองเชียร์ใครดี น้องเรนเดียร์ครับ โอ้โหเอาละครับ คนที่หกนะครับคนที่หก คนที่หกได้แก่น้อง ใคร ของขวัญครับ น้องของขวัญฮะ อยู่ไหม น้องของขวัญอยู่ไหมโทรตามโทรตามไม่อยู่เหรอ กลับแล้วใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวโทรไปนะโอเคครับโอ้โห มาครับ ต่อไปครับต่อไป น้องอะไรเอ่ยน้อง ยุยครับ คนที่8นะครับคนที่8ได้แก่น้องใครเอ่ยใครเอ่ย น้องลูกแก้วครับ น้องลูกแก้วเอาละครับแล้วมาถึง คนสุดท้าย คนสุดท้ายผู้ที่ผ่านเข้ารอบนะครับในการประกวดร้องเพลง เยาวชนนะจ๊ะ คนสุดท้ายได้แก่น้อง ใครเอ่ยใครเอ่ย ใครเอ่ยน้อง โบครับ เอาละครับและนี่คือชมหน้านะครับผู้เข้ารอบนะครับ ทั้ง 9 ท่านนะครับทั้ง 9 ท่านนะครับไม่เป็นไรนะครับสำหรับน้องๆที่ไม่ได้เข้ารอบนะครับไม่เป็นไรครับเรามี